เวลาเดินนะ
อืม
มันจะแสดงขึ้นเวลาเดินปั๊บ แล้วก็ตั้งภาพให้พอดีนะแล้วแล้วก็แล้วก็ขยายมัน
อืม
ค่อยๆค่อยๆเลื่อน จะเลื่อนโดยตัวนี้ก็ได้จะเลื่อนตัวนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยแต่เนี่ยมันจะทำให้ มันจะให้มันจะทำให้ภาพนิ่งขึ้น
อืม
ค่อยๆเลื่อนเนี่ยเลื่อนตัวเนี้ย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า เดี๋ยวดูนะ
อืม
อ่าพอปุ๊บ พอเต็มที่ปั๊บเราก็กลับ กลับไปที่เดิมปุ๊บ ไปที่เดิมปั๊บแล้วก็ตัดก่อน ภาพเดินนะนะ
อืม
ดูกองไฟกองไฟนี่เราเราขยายได้ ให้ขยายก่อนได้นะขยายปุ๊บก็แตะบวกนะ ใช่ไหม
อืม
เนี่ยเห็นไฟลุกใช่ไหม พอเราขยายเสร็จปุ๊บ พอได้ภาพที่ว่าพอใจละแล้วก็จะกลับมาที่เดิม แล้วเราก็จะแผนภาพไปเรื่อยแผนภาพ เนี่ยแผนช้าๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
เนี่ย เจอหมานอนตัวอย่างเงี้ยนะเออ เราจะโพสดูมันก็ได้ พับพับเนี่ย จับเนี่ยจับจับจับแตะสองอัน เออแล้วก็แล้วก็กลับให้เดี๋ยวแล้วก็แผนกลับมาให้นี่ เนี่ยนะ เนี่ยอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็แตะสองมือเนี่ยนะเหมือนขยายปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะเข้าเลย
อืม
ปุ๊บเนี่ยนะฝึกฝึกได้เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย พอได้เห็นว่าเออ ได้ ได้มุมตามที่พอใจปุ๊บ เราก็กลับมาที่เดิม เนี่ยกลับมาที่เดิม กลับมา ใช้ตัวนี้เลื่อนนะ
อืม
เนี่ยแตะแตะสองมือสองนิ้วปุ๊บ อ่ะพอแล้วเราก็หยุดนะอ่าให้เดิน แล้วก็ขยายอ่าขยายปุ๊บ ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนไป
อืม
เนี่ยตรงนี้มันจะเห็นหน้าคนเห็นอะไรชัดปุ๊บ ปุ๊บอ่า พอคิดว่าเออมันจะสิ้นสุดแค่นี้ เอาต้นไม้ใหญ่ สิ้นสุดแค่นี้นะอ่าสมมติแค่ต้นไม้ใหญ่ สิ้นสุดแบบต้นไม้ใหญ่มากๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ่าสิ้นสุดแค่นี้ปุ๊บแล้วก็ตัดเลย ตัดตรง